J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับ teacher จ๋ากันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ Let's go โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูนงรักสมพงษ์หรือเชอจ๋านั่นเองค่ะ เด็กๆ น่าจะพร้อมเรียนกันแล้วใช่ไหมล่ะ เชอจ๋าเชื่อว่านักเรียนรออยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คืออะไรคะ หนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เรียนเรื่องอะไร ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนในเรื่องของอาหารกัน หิวแล้วใช่ไหมล่ะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้อาหารที่เราจะเรียนได้แก่อะไรบ้าง Let's go ไปกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดมาในหนังสือหน้านี้เลย ก็คือในหน้า หกสิบแปด นะคะ ในหน้า หกสิบแปด A Learn the words ก็คืออะไรคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ ว่าอาหาร แปด ชนิดนี้ หมายถึงอะไร เดี๋ยวเชอจ๋าจะเปิดซีดีให้ฟัง จากนั้นเดี๋ยวเชอจ๋าจะกลับมาแปลให้ค่ะ ตั้งใจฟังกันนะคะ
Let's learn. A. Learn the words. Number one.
Fried noodles.
Number two.
Potato salad.
Number three.
Sushi.
Number four.
Ravioli.
Number five.
Crepes.
Number six.
Kimchi.
Number seven.
Tofu.
Number eight.
Tacos.
ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาฟังความหมายกันบ้างนะ เดี๋ยวเชอจ๋าแปลให้นะคะ ข้อที่หนึ่ง fried noodles ก็คืออะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นเองค่ะ Number two potato salad ก็คืออะไรคะ มันฝรั่งบดค่ะ Number three sushi อันนี้เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนคงชอบทานกันนะคะ Number four ravioli เป็นอาหารของนะคะประเทศอิตาลีค่ะ Number five crepes ก็คือเครป Number six kimchi ก็คือนะคะกิมจินั่นเอง Number seven tofu เต้าหู้ และข้อที่แปด tacos นะคะ เป็นอาหารของประเทศเม็กซิโกค่ะ คล้ายๆกับลักษณะหนมเบื้องบ้านเรานั่นเองนะคะ แต่คนละอย่างกันค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็ความหมายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อ B กัน ว่าเคยทานไหม เราจะใช้ประโยคคำถามว่าอะไร ไปฟังกันค่ะ
B. Ask and answer.
Kate and Andy are talking about foods they have eaten. They want to taste new foods.
Have you ever eaten sushi?
Yes, I have. No, I haven't.
Eat. Eaten.
Number one.
Have you ever eaten sushi?
Yes, I have.
Number two.
Have you ever eaten kimchi?
No, I haven't.
Number three.
Have you ever eaten tofu?
Yes, I have.
Number four.
Have you ever eaten tacos?
Yes, I have.
Number five.
Have you ever eaten potato salad?
No, I haven't.
Number six.
Have you ever eaten fried noodles?
Yes, I have.
ค่ะ เรามาดูนะคะ เพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในหน้านี้ก็คือ have you ever eaten หมายถึงเคยทานไหม หรือเคยกินไหมนั่นเองนะคะคำว่า eat ที่นักเรียนเห็น eaten นี้นะคะ เป็นกริยาช่องที่สามของคำว่า eat นั่นเองค่ะ เราก็เลยอ่านว่าคำว่า eaten นะคะ ถ้าเราเคยให้ตอบ yes I have แต่ถ้าไม่เคยให้ตอบ no I haven't Teacher จ๋าจะมีนะคะ ให้นักเรียนได้ลองตอบกันบ้างเนาะดังนั้นนะคะ เราไปลองตอบกันดูค่ะ ค่ะ วิธีการตอบนะคะ ถ้านักเรียนเห็นคำถามนี้ Have you ever eaten คำถาม teacher จ๋าค่ะ ถามคำว่าซูชินั่นหมายถึงนะคะคำถามนี้เอาไว้ถามว่าเคยกินซูชิไหม วิธีการตอบตอบได้สองแบบค่ะ ถ้าเราเคยทานให้ตอบคำว่า yes I have ก็คือเคย แต่ถ้าไม่เคยให้เราตอบคำว่า no I haven't ทีนี้พอจะทราบกันแล้วนะคะ วิธีการตอบ เชอจ๋าจะให้เรียนได้ฝึกตอบกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะฝึกตอบกันนะ ข้อนี้เชอจ๋าถามว่า Have you ever eaten spaghetti? นักเรียนเคยทานสปาเกตตี้บ้างหรือเปล่าคะ ใครเคยให้นักเรียนตอบ Yes I have ใครไม่เคยให้ตอบคำว่า No I haven't ยังไม่หมดแค่นี้นะ เชื่อจ๋ามีอีกค่ะ Have you ever eaten burrito? คำว่า burrito นี้นะคะ เป็นอาหารของประเทศเม็กซิโกนะคะ ถ้านักเรียนเคยทานนะคะ นักเรียนตอบว่า Yes I have แต่ถ้าใครไม่เคยทาน No I haven't เรามาต่อข้อต่อไปกันเลย ข้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงเคยทานนะ Have you ever eaten kimchi? ผักดองนั่นเองนะคะ เคยทานไหม ใครเคยตอบค่ะ Yes I have ใครไม่เคยให้ตอบคำว่า No I haven't อ่า teacher จ๋านะคะนำคำถามมาให้ลองตอบกันนะคะสามข้อ นักเรียนคะจำได้นะว่าอาหารทั้งแปดอย่างนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง จากนั้นเราไปดูในแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า หกสิบหก ในหน้านี้นะคะ จะให้นักเรียนเนี่ย find and circle the words หาคำศัพท์นะคะ ที่อยู่ข้างบนในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนเลย แล้วนักเรียนก็วงกลมนะคะ การวงกลมให้นักเรียนวงกลมด้วยปากกาแดง วิธีการหานักเรียนจะต้องหาไปทีละคำนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง Find noodles ซึ่งตัวอย่างวงกลมมาให้แล้ว นักเรียนก็ไม่ต้อง นักเรียนก็ต้องหาอีกเจ็ดคำได้แก่คำว่า crepes potato salad Kimchi, Sushi, Tofu, Ravioli and tacos ดังนั้นนักเรียนก็ต้องหาเจ็ดคำนี้ว่าเจ็ดคำนี้อยู่ตรงไหน จากนั้นให้นักเรียนวงกลม เชอจ๋าจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ในส่วนของข้อ B เอาไว้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนทำในส่วนของข้อ A ก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำพร้อมกัน ตั้งใจทำนะคะ เชื่อจ๋าให้เวลานักเรียนค่ะ
พวกเราจันทศิริ รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา
ได้เวลาเฉลยกันแล้วนะคะ เตรียมปากกาเอาไว้ตรวจด้วยนะ teacher จ๋าขอเฉลยแล้วกันเลยนะคะ Crepes อยู่ส่วนไหน ตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนคะ วงกลมแล้วก็ตรวจตามด้วยนะคะ คำต่อไป potato salad ตรงนี้ค่ะ Kimchi อยู่ตรงไหนนะ นักเรียนเห็นเหมือนกันกับ teacher หรือเปล่าคะ ตรงนี้ค่ะ ต่อไปกันเลยซูชิ ใกล้ๆกับคำว่าอะไรนะซูชิ อ่า คำนี้ค่ะ เหลืออีกสามคำ เช็คนะคะว่าเหมือนกันกับ teacher จ๋าหรือเปล่า tofu tofu ตรงนี้ค่ะ คำต่อไป ravioli คำนี้ยาวเลยนะคะ อยู่ตรงไหน ตรงนี้ค่ะ และคำสุดท้ายก็คือ tacos นะคะ นักเรียนเห็นไหม tacos อยู่ตรงไหนนะ tacos ตรงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่หาเจอนักเรียนก็เก่งมากๆเลยนะคะ สามารถตรวจไปพร้อมกันกับ teacher เลย teacher จ๋าได้บอกไว้ว่าส่วนในข้อ B นั้นเราจะทำไปพร้อมกัน ไปดูในส่วนของข้อ B กันเลยค่ะ ในส่วนของข้อ B นะคะเขาบอกว่า what about you right คำว่า what about you คือเกี่ยวกับตัวคุณก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเขียน นักเรียนดูค่ะ มีสองข้อ สองข้อนี้เขาถามอะไรเรา Have you ever eaten fried noodles? นักเรียนเคยกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง หรือก๋วยเตี๋ยวผัดบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเคยเราจะต้องตอบคำว่าอะไรคะ Yes, I have. ใครเคยนักเรียนก็ตอบคำนี้ไปเลย แต่บางคนบอกว่าไม่เคยล่ะ จะตอบคำว่าอะไร ใครที่ไม่เคยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำนี้ลงไปค่ะ No, I haven't นั่นเองนะคะ ข้อที่สอง Have you ever eaten crepes? เครปโอ้ยเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยทานเครปกันนะคะ ถ้าใครเคยให้ตอบ Yes, I have เหมือนเดิม แต่สำหรับคนที่ไม่เคย No, I haven't เท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เชื่อจ๋าก็ฝากในเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็นะคะการถามว่าเคยหรือไม่เคย โดยเราใช้คำว่า have you ever eaten ถ้าเคยเราจะใช้คำว่า yes I have แต่ถ้าไม่เคยเราจะใช้คำว่า no I haven't ค่ะ นักเรียน เราจะได้เจอกันในวันศุกร์นี้แล้วนะคะ การบ้านนักเรียนอย่าลืมนำมาส่งด้วย แล้วก็ทำให้เสร็จด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถดูย้อนหลังได้ แต่วันศุกร์นี้ทุกคนต้องเสร็จแล้วก็นำมาส่ง teacher จ๋าด้วยนะ ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ See you soon ไว้เจอกันในวันศุกร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้เชอจ๋าก็ต้องบ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ